สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ นี่คือพระปิดตาแร่บางไผ่หลวงปู่จันทร์ วัดโมรีนะครับ บางไผ่นะเห็นไหมครับ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ แร่บางไผ่นั้นจะเป็นแร่ที่เขาเรียกว่าเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องที่รักครับ เป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีวิทยาคมหรือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับ ยิ่งเอามาทำนะครับเป็นพระปิดตา แล้วทำทีละองค์นะครับ เพราะฉะนั้นพระปิดตา แร่บางไผ่นั้นจะต้องไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียว แต่ว่าพุทธศิลป์ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ การดูนะครับส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์ท่านให้ดูลักษณะของแร่บางไผ่นะครับ จะมีลักษณะเป็นเสี้ยน นะครับ จะมีลักษณะเป็นเสี้ยนๆนะครับ แล้วก็จะมีสนิม นะฮะจะเป็นสนิมคล้ายๆสนิมเหล็กนั่นแหละครับกินนะฮะปล่อยไว้นานๆนะครับ ถ้าหากว่าไม่ชโลมน้ำมันไม่อะไรเนี่ยก็จะกินตัวเองเข้าไป นะครับ นี่คือแร่บางไผ่นะครับ จะมีเอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์เฉพาะตัวเดี๋ยวเรามาส่องดูลักษณะของเนื้อแร่กันนี่ครับ นี่ครับแร่บางไผ่จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ มีเสี้ยนเล็ก ๆ ในตัวพี่น้องเห็นไหมครับเสี้ยนเห็นไหมครับนี่ครับ มีลักษณะเป็นเสี้ยนๆเห็นไหมครับนี่ครับ เอกลักษณ์ของแร่บางไผ่ นี่ครับแร่บางไผ่ ส่องไปก็จะปรากฏสนิมคล้ายๆสนิมเหล็กนะครับเห็นไหมครับจะมีสนิมเหล็ก นี่ครับนี่ลักษณะแร่บางไผ่เห็นไหมครับ นี่ครับ มีหลายบล็อกหลายพิมพ์นะครับ มีหลายแม่พิมพ์เลย นะครับ แต่ส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์ท่านก็ให้ดูลักษณะเสี้ยน ลักษณะสนิมนะฮะลักษณะเสี้ยนลักษณะสนิม เพราะว่าพระแต่ละองค์เนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะสร้างทีละองค์ นะฮะ เป็นเอกอุนะฮะ นี่ครับ คงกระพันชาตรีเป็นเยี่ยมท่านว่าอย่างนั้นนะครับ พี่น้องครับ นี่คือลักษณะแร่บางไผ่ดูกันชัดๆเลยพี่น้องที่รักครับ งดงาม ล้ำค่ายิ่งนักนะครับ พระเหล่านี้มูลค่าหลักล้านนะพี่น้องครับ ล้านถึงหลายหลายล้าน อยู่ที่อยู่ในมือเซียนท่านใดนะครับ ล้านถึงหลายหลายล้านนี่ครับ เป็นเบญจภคีพระปิดตานะครับ นี่ครับเนื้อโลหะนะครับนี่ครับ สุดยอดจริง ๆ ก็คือเนื้อแร่นั่นแหละครับนี่ครับ สวยงามไหมครับ สวยมากๆนะครับ จับแล้วมือสั่นเลยเห็นไหมครับ ลงกล้องแล้ววางไม่ลงนะพี่น้องที่รักเห็นไหมครับ มีเอกลักษณ์นะครับแร่บางไผ่ ปลอมแปลงได้แต่ไม่เหมือนครับ ไม่มีทางเหมือน ไม่มีทางหลบสายตาครูบาอาจารย์ที่เก่งๆได้ ไม่มีทางเลยนะครับ พี่น้องที่รัก นี่ครับ เห็นไหมครับแร่บางไผ่ สวยงาม พยายามที่จะส่องทำกล้องนิ่งๆให้พี่น้องได้เห็น นี่ครับ งดงามมากครับ งดงามมากนะครับ นี่ครับ สวยงาม ล้ำค่าจริง ๆ ครับ นี่ครับ พระปิดตาแร่บางไผ่ครับผม